สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีกรกฎและลัคนากรกฎ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้นะครับ ลดรอบสองในเดือนพฤษภาคมเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบ พฤษภาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภา เจ็ด วันนี้ครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษครับ อย่าลังเลใจสำหรับคนที่อยากได้ราคาพิเศษเพราะว่านี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วครับ เป็นโค้งสุดท้ายแล้วด้วยเนาะ เหลือเวลาอีกแค่ สี่ วันนะครับ มีการโคจรยกย้ายราศีนะครับ สี่ ดวงในเดือนนี้คือเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนที่ หก ของปีนะครับ เอ่อ รู้สึกว่ามันไปไวมากเนาะ เนี่ยกลางปี กลางปีแล้วนะครับ เดือนกลางปีแล้ว ทีนี้พอมีการโคจรยกย้ายราศีสี่ดวงเนี่ยครับ มันจะมีการ move หรือทรานสิตของดวงดาวเนี่ยทั้งหมด ห้า ครั้ง เพราะมีนัยยะสำคัญคือดาวพุธย้ายราศีสองรอบนั่นเอง คลิปนี้เป็น อี พี แรกนะครับ เดี๋ยวจะมี อี พี ที่สองตามมานะ อี พี แรกเราจำเป็นต้องดู เพราะมันเป็นการ อัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนว่าอะไรจะเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ หมายความว่า เอ่อ การรู้เรื่องราวใหม่ๆ ซึ่ง ซึ่งไม่ใช่เป็นเดือนก่อนนะ เป็นเดือนใหม่นะครับ ก็หมายถึงว่าเป็นเรื่องราวใหม่ๆนั่นเอง ส่วน อี พี หน้าเป็น อี พี ที่สองเนี่ยจะหมาย หมายถึงการครอบคลุมชะตาชีวิตของเราทั้งหมด ห้า เรื่องสำคัญที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะ ใน อนาคตข้างหน้าที่ต่อจากครบ สิบสอง ราศีแล้วใกล้แล้วครับ ก็จะขึ้น เป็นตัวที่สองแล้วนะครับ ผู้ที่เกิดราศีกรกฎดูจากด้านล่างสีส้มนี้ ลัคนากรกฎทางซ้ายมือได้ทั้งราศีลัคนาใช่จุดเดียวกันครับ ตนุราศีกรกฎตรงนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวประจำตัวนะครับ ดาวประจำตัวเป็นดาวจันทร์เนี่ย ปีนี้ตกตำแหน่งใหม่แล้วนะครับ หลังจาก เมษายนที่ผ่านมานะครับ วันที่สิบห้า ก็คือวัน ได้ตำแหน่งอรินะครับ ของคนกรกฎเนี่ยต้องระวังหนึ่งปีนี้ก็คือตั้งแต่สงกรานต์นะครับ จนไปถึงสงกรานต์ปีหน้า ก็จะดาวประจำตัวเป็นตำแหน่งอรินั่นเอง อรินี่หมายถึงอะไร อรินี่หมายถึง อุปสรรคปัญหานะครับ หมายถึงโรคภัยไข้เจ็บ หนี้สิน คดีความนะครับ หมายถึงว่าเราจะต้องไปเกี่ยวพันเรื่องพวกนี้ แต่ไม่ได้แปลว่าจะเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นครอบคลุมหนึ่งปีไงครับ ถูกปะ เหมือนคล้ายๆกับทักษะที่เราจะดู ชะตาชีวิตในรอบปีว่าเราตกภูมิอะไรนะครับ ว่า ปีนี้ตกเดช ตกสี ตกกาลกินี หรือตกอุตสาหะอะไรแบบนี้ครับ เราก็ต้องไปดูว่าโอเค ปีนี้เราจะเหนื่อยยากกว่าปกติ หรือเราจะดีเลิศกว่าปกติอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็สามารถไปดูได้ในระบบทักษะนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นระบบของกาลโยค ซึ่งเป็นของศาสตร์ไทยโบราณนะครับ ซึ่งมันเป็นหลักเดียวกันกับพม่า แต่เราใช้ของพม่านะครับไม่ใช่ของไทยนะเพราะว่าของไทยมีตำแหน่งแค่สี่ตำแหน่งแต่ดาวมีเจ็ดดวงนั้นดาวจันทร์จะหลุดโผดังนั้นเราต้องใช้ ของพม่าซึ่งจะมีเจ็ดตำแหน่งเจ็ดดวงดังนั้นเนี่ยก็จะครบพอดีก็จะไม่มีการหลุดโผแต่อย่างใดนะครับทุกปีจะมีคำพยากรณ์ให้ดังนั้นปีนี้ได้ตำแหน่งอริก็ว่ากันไปนะครับก็หมายถึงว่าให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้ชีวิตให้มากโดยเฉพาะตัวตนตัวตนนี่หมายถึง โรคภัยไข้เจ็บและตอนนี้โลกเราโลกเรากำลังเกิดโรคระบาดกันมากขึ้นนะครับในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ไม่ว่าจะเป็น เอช ไอ วี ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ อะไรอะ เยอะอะเนาะที่ที่หรือไม่ก็โควิดเนี้ยก็ก็เริ่มกลับมามีโรคพวกแอนแทรกมีโอ้โหสารพัดเลยมีเยอะมากดังนั้นเนี่ย เราต้องพึงระวังกันไว้มากๆระมัดระวังตัวกันไว้มากๆนะครับ เอ่อถ้ามันเป็นไปได้ก็พยายามปิดแมสบ้างในในบางโอกาสในบางที่แบบมีคนส่วนใหญ่ส่วนรวมเยอะๆนะครับเราพยายามปิดหน้ากากบ้างเพราะหลายคนผมเห็นว่าไม่ค่อยมีคนปิดหน้ากากสักเท่าไหร่เลยนะครับในช่วงนี้อาจจะกาดตกละหลวมกันไปหน่อยอาจจะเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ได้นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะคือคนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้แต่เราต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนเพราะเรามีจุดอ่อนในดวงชะตาอย่าลืมนะครับว่าคนดวงตกเนี่ยมักจะป่วยหรือคนป่วยมักจะดวงตกนะครับอย่างผมยังป่วยอยู่เนาะแต่อันนี้อาการดีขึ้นแล้วทำให้มันดีขึ้นแล้วหลังหลังจากที่ตอนดวงตกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีอะเนาะแต่ตอนนี้เริ่มเริ่มดีขึ้นมาบ้างแต่ไม่ดีมาก เพราะว่ายังไม่หายป่วยซะทีเดียวแต่ดีอาการดีขึ้นนะครับเอ่อเรื่องของการเงินการทองการงานก็เริ่มดีขึ้นนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้ดีมากไปกว่าเดิมเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคดีมากขึ้นก็ดีกว่าไม่ คือดีกว่าแย่ลงไปกว่าเดิมเพราะหลายคนเนี่ยถูกเลิกออฟพนักงานต่างๆเอ่อถูกไล่ออกถูกเปลี่ยนงานอ่าเปลี่ยนงานย้ายงานจ้างออกอะไรเยอะแยะไปหมดถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นโลกวิกฤตแล้วตอนนี้ครับแล้วก็เศรษฐกิจก็ไม่ดีด้วยค่าครองชีพก็สูงดังนั้นเนี่ยเงินเดือนก็ไม่ขึ้นทุกอย่างมันมันถาโถมประดังประเดขึ้นมานะครับแล้วแถมยังมีสงครามเพิ่มขึ้นด้วยเนาะอย่างเช่นอินเดียกับ อะไรปากีสถานไม่ใช่ อิหร่านเหรอหรือเออใช่ป่ะ ก็ที่ที่มีปัญหากันนะครับก็เป็นลักษณะหรือปากีสถานนะผมก็จำไม่ได้ แต่ว่ามันนานแล้วเนาะเออนั่นแหละอะไรทำนองเนี้ยมันก็จะมีปัญหากันเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยคือจุดชนวนสงครามโลกนะครับในในช่วงเนี่ยเขาจะ คือหมอดูเขาจะใช้คำจำกัดความในสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยบอกว่าเกิดขึ้นแน่แต่มันจะเกิดขึ้นในลักษณะของเศรษฐกิจและเป็นการ สู้รบกันในบางจุดนะครับอะไรทำนองนี้ยังไงก็ระมัดระวังตัวกันให้มากแล้วก็ พยายาม เขาเรียกอะไร protect ตัวเองให้มากๆนะครับเพราะไม่งั้นเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงได้เพราะเนื่องจากดาวประจำตัวได้ตำแหน่งอรินี่แหละครับมันทำให้ตัวเราติดลบตั้งแต่แรกพอดาวอันอื่นมากระทบในทางร้ายอ่ะมันก็จะยิ่งร้ายไปกว่าเดิมแต่ถ้ามันดีโอเคมันก็จะมาผ่อนหนักผ่อนเบาได้นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยจะใจดีกับเรามากแค่ไหนสำหรับคนกรกฎนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวศุกร์ดวงแรกย้ายในเดือนมิถุนายนเข้าสู่ราศีเมษวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้ตำแหน่งประนะครับประหรือปารเกษตรอยู่ในตำแหน่งของกรรมะการงานนะครับปัจจุบันกรรมและเวรกรรมดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนลาภกับเจ้าเรือนพันธุอ่ะดีหน่อย ถึงจะเป็นประแต่มาจากเรือนที่ดีและตกภพดีย่อมดีแน่นอนนะครับพันธุกรรมะ กับลาภกรรมะหมายถึงได้ดีจากเรื่องของ ครอบครัวแล้วก็เรื่องของการงานนะครับมันมีความสัมพันธ์กันหมายความว่ามีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนลาภแปลว่าทางไกลแปลว่า ไม่ได้อยู่กับที่นะครับพันธุนี่หมายถึงที่หลับนอนบ้านดังนั้นเนี่ยหมายถึงการต้องเดินทางเรื่องของการงานก็คือการ move หรือการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานไปเป็นการเคลื่อนที่ไม่เปลี่ยนแปลงที่นี่ไม่ได้หมายถึง ย้ายงานเปลี่ยนงานแบบนั้นนะครับหมายถึงการ โยกย้าย ตัวเองอ่ะเออหมายถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยออกจาก ที่ทำงาน งงเนาะผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องอ่ะเอาใหม่ ผมกำลังจะบอกว่าเหมือนเหมือนกับว่าเราอ่ะจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานในลักษณะของการเดินทางครับก็คือพูดง่ายๆว่า เราอาจจะอยู่ไม่เป็นที่อืมเหมือนกับการไปอบรมไปสัมมนาคือแก้เคล็ดด้วยการไปอบรมไปสัมมนาไปดูงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนี่ยจะแก้แค่นั้นเองนะครับวิธีการแล้วก็จะได้โชคได้ลาภ มฤตยูเนี่ยจะได้ลาภผลจากแดนไกลแต่ถ้าไม่ไปแดนไกลนะลาภผลตัวนี้จะเกิดการพลิกผันหมายถึงไม่มีลาภสูญเสียโชคลาภมีลาภก็จะ ก็จะเกิดการพลิกผันพลิกผันแปลว่าไม่ได้จากที่จะได้กลายเป็นไม่ได้ทำนองนั้นโอเคนะพอมฤตยูเป็นดาวอาเพศนะครับพออยู่ในเรือนลาภผลก็แปลว่า โชคลาภมันมันกลับตาลปัตรเอออะไรทำนองนั้นและเป็นประแปลว่าไม่อยู่ที่เดิมนะครับดาวพันธุเป็นประแปลว่าไม่ได้อยู่ ที่ไม่ได้หลับนอนที่เดิมไม่ได้ทำงานที่หมายถึงสถานที่เดิมอ่ะดังนั้นไปแล้วจะเกิดโชคเกิดลาภนะครับเดินทางครับประมาณนี้เนาะ มีการเปลี่ยนแปลงมีการเคลื่อนย้ายตัวเองนะครับ ถ้าตัวเองไม่ไปก็ต้องเปลี่ยนแปลงเคลื่อนย้ายอย่างอื่นนะครับอันนี้ก็ไปคิดกันเองว่ามันคืออะไรไปตีปริศนากันเอาเองนะครับเพราะว่า ผมก็นึกได้แค่เนี้ยนะครับ มันมันต้องอยู่บริบทในการถามด้วยครับเพราะว่ามันต้องคุยกันเนาะผมผมพูดอยู่คนเดียวอย่างบางทีมันนึกไม่ออกนะว่าคือเราไม่เราไม่ได้เกิดปัญหาเข้าใจไหมครับเราไม่เราทำงานนั่งกับที่อ่ะแล้วบอกว่าให้ต้องเดินทางแล้วมันจะคืออะไรอีกผมก็นึกไม่ออกเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ คือตัวผมไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นเลยทำให้เรานึกอะไรไม่ออกดังนั้นมันต้องมีคำถามมีการแลกเปลี่ยนความคิดมีการพูดคุย มันถึงจะอ๋ออ๋ออ๋อกำลังพูดถึงเรื่องนี้เหรออ๋อกำลังโฟกัสเรื่องนี้เหรอจะได้พูดได้ถูกแต่ถ้าพูดอยู่ตรงนี้คนเดียวเนี่ยมันมันไม่มันมันก็พูดได้แค่นี้พูดง่ายๆ ผมชอบการดูดวงส่วนตัวมากกว่าที่จะดูตรงนี้ บางคนอาจจะว่ายากนะดูดวงส่วนตัวเพราะมันมีการถามแล้วตอบ รวดเร็วแต่ผมชอบแบบนั้นมากกว่าผมถนัดแบบนั้นมากกว่าผมไม่ถนัดแบบนี้นะการที่ต้องมานั่งพูดอยู่คนเดียวแล้วก็พูดอะไรไปก็ไม่รู้อย่างน้อยเรามี topic อะยังดีหน่อยเช่นการงานการเงินความรักสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยมันมันมี topic หรือดาวย้ายเรายังมี topic เนาะแต่ถ้าเราไม่มี topic อยู่ดีก็ให้พูดเลยอ่ะบางทีมันนึกไม่ออกครับเพราะเราไม่ได้มีคำถามมันไม่ใช่ตัวเราไงอย่างราศีกรกฎผมไม่ได้เกิดอ่ะและไม่มีดาวในราศีกรกฎเลยเนาะดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ทั้งกรกฎทั้งไม่ใช่ลัคนาด้วยผมก็เลยไม่มีดาวแม้กระทั่งในราศีกรกฎผมก็เลยไม่อินเข้าใจปะครับมันมันอินได้แค่เนี้ยเอออินได้แค่เนี้ยแต่มันจะให้อินไปมากกว่าเนี้ยเหมือนคนกรกฎก็ไม่ใช่เพราะว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆกับตัวเราเราก็ได้แค่ พยากรณ์ไปเท่าที่รู้เท่าที่ดาวบอกอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีคำถามเราก็ตื้อเลยทีนี้โอเคนะก็ก็รู้แค่นี้ก็พูดแค่นี้นะครับอันนี้อันนี้คือสิ่งที่หลายคนเนี่ยชอบบอกว่าดูดวงส่วนตัวอาจารย์เห็นอะไรทักเลยผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะครับเพราะผมก็ไม่มีคำถามในหัวเลยว่าคือมันมันต้องมีคำถามอะมันถึงจะตอบได้เนาะ พอพอพูดเสร็จปุ๊บก็ถามมาเลยเป็นชุดตอนแรกบอก ไม่รู้จะถามอะไรค่ะหลายคนเนี่ยอาจารย์เห็นอะไรทักมาเลยไม่รู้จะถามอะไรค่ะ พอพูดไปพูดมาคำถามมาตึมเลยครับตกลงไหนบางคนบอกถามไม่เป็นแล้วทีหลัง ท้ายๆมาถามกันให้พึบเลยคือคืออะไรตกลงถามเป็นหรือไม่เป็นคือไม่เข้าใจ คือ ตามจริงแกล้งโง่เฉยแหละรู้นะครับรู้ คืออยากให้หมอดูทักแต่การทักเนี่ยตามจริงเนี่ยมันมันไม่ค่อยดีหรอก เพราะว่าโบราณอาจารย์ก็บอกไว้ว่าการการทักคนอื่นก่อนเนี่ยมันไม่ดีมันมันต้องเป็นลักษณะของการที่แบบอยากรู้อะไรถามมาแปลว่าเจ้าชะตายอมให้ถามเรื่องนั้นยอมให้ดูเรื่องนั้นยอมให้ตอบเรื่องนั้นแต่ไม่ใช่ว่าทักในสิ่งที่เขาไม่ต้องการเช่น โอ้ดวงคุณเนี่ยกำลังจะมีสามีนอกใจนะ อย่างเงี้ยมันมันเป็นการทักที่มันไม่ควรน่ะเข้าใจป่ะครับเข้าใจไหมเออ เอ่อมันมันด้วยจรรยาบรรณด้วยด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรจะพูดอย่างนั้นนะครับแต่ว่าหลายคนก็ชอบให้ทักอ่ะเออนั่นแหละตามจริงมันเป็นมันเป็นดาบสองคมมันมันเสียหายถึงนักพยากรณ์ได้ก็ไม่ค่อยอยากจะ ทำรูปแบบนั้นแต่ก็มีคนเอาง่ายเขาว่า อยากหากินง่ายๆทำทุกวิถีทางให้ฉันได้ตังค์ยิ่งเยอะได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีก็อย่างนั้นแหละทายร้ายๆคำว่าร้ายในที่นี้ร้ายคนละแบบกับผมนะผมทายร้ายก็จริงแต่ทายทายตามความจริงแต่ไม่ได้ทายแบบ แล้วก็ อะไรที่ไม่สมควรที่จะพูดก็จะพยายามไม่พูดนะครับแต่บางคนก็จะพูดออกมาเลยเพื่อแบบได้ขายไงเพื่อให้คนแบบสนใจอะไรแบบเนี้ยมันมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าผมไม่มีเจตนาจะแบบนั้นนะครับผมมีเจตนาแค่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้ความจริงแล้วก็แก้ไขจากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นยกเว้นเขาพูดมาก่อนว่าอาจารย์รู้สึกว่าเหมือนสามีอ่ะจะแอบมีกิ๊กนะอ่ะอันนี้เขาเปิดมาแล้วแปลว่าเขาอนุญาตให้เราแบบไปพูดเรื่องนั้นได้หรือเขารู้อยู่แล้วว่าเขาระคาย ระแคะระคายอยู่แล้วเรื่องนั้นเนี่ยอันนี้เราก็จะพูดความจริงไปเลยเพราะว่า เขาก็ถามมาก็ต้องตอบไปอ่ะเนาะแล้วก็ตอบความจริงตอบความจริงแต่บางทีเราไม่ควรพูดในสิ่งที่ที่เห็นบางบางเรื่องทุกๆอย่างอ่ะมันก็ไม่ควรพูดนะเนาะอะไรแบบนี้ครับบางทีผมก็ก็เห็นหลายดวงนะก็ปิดปากเงียบไม่ไม่พูดเพราะว่าบางอย่างมันมันก็เซนซิทีฟในบางคนหรือบางบางกรณีก็ต้องดูเป็นเคส by เคสไปนะครับอ่ะประมาณนี้ทีนี้ดวงที่สองคือดาวพุธครับเข้าสู่ราศีมิถุนเป็นเกษตรวันที่สามมิถุนายนหกแปดเสิร์ชดาวพุธเสิร์ชจากเรือน พฤษภลาภะเข้าสู่ราศีวินาศเป็นเกษตร ดาวพุธเป็นเกษตรในเรือนวินาศดีเพราะว่า ดาวที่ตกภพเสียมันเสียหมดเลยแต่ถ้าได้ตำแหน่งมันจะเป็นทุกขลาภแทนเรียกว่าได้ครึ่งเสียครึ่งดาวพุธเป็นเกษตรในเรือนวินาศจึงมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อเสียคือดาวพุธตกวินาศก็คือปาก ดาวพุธคือปากหมายถึงระวังการกินระวังการพูดระวังการสื่อสารและการเซ็นสัญญาอาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตนจะเกิดความเสียหายได้วินาศวินาศคือการพังทลายสูญสิ้นหมายถึงมันอาจจะจบไม่สวยถ้าคุณไม่ระมัดระวังเรื่องของคำพูดการกระทำทั้งหลายที่แสดงออกมานะครับเป็นการสื่อสารการแสดงออกนะครับทีนี้พอมันอยู่ใน ตำแหน่งราศีมิถุนเนี่ยมันจะกุมกระดาวพฤหัสบดีที่รออยู่แล้วตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในตำแหน่งอ่าอยู่ในตำแหน่งเรือนเกษตรที่กุมอยู่เนี่ยมันก็จะได้ผลที่ดีดาวพฤหัสบดีกับดาวพุธเป็นดาวเกื้อกูลกันแต่ดาวพฤหัสบดีเป็นประอยู่ในราศีมิถุนนะครับจึงอ่อนกำลังแต่อยู่ในเรือนกำลังที่เป็นเกษตรมันก็ถือว่าโอเคพอพักฟื้นได้พอถือว่าถูๆไถๆเป็นอาทิตย์ที่ดีได้แต่ตกเรือนวินาศยังไงก็เสียเหมือนเดิมแต่ภพวินาศยังไม่ร้ายเท่า ภพที่ร้ายที่สุดก็คือภพมรณะของดาวพฤหัสบดีที่เรียกว่าพิทุบาทพุธอ่าพิทุบาทชีโวเป็นแปดนะครับเออดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่าชีโวก็คือพระหัสบดีเนี่ยชีโวชีวาเนี่ยนะครับตก แปด แปดหมายถึงภพมรณะก็คือนับไปแปดช่องจากลัคนานับไปแปดช่องจะเป็นภพมรณะนั่นแหละคือร้ายที่สุดเรียกตำแหน่งพิทุบาทพิทุบาทแปลว่าจุดรอยร้าวรอยรั่วในดวงชะตานะครับเกิดข้อเสียหายเกิดขึ้นแต่นี่มันไม่ได้เป็นตำแหน่งพิทุบาทดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงมีเรื่องเสียจริงแต่ไม่ได้เสียมากมายอะไรทีนี้พอ ดาวพฤหัสบดีกุมกับดาวพุธก็จะเป็นดาวคู่ชาญฉลาดหน่อยอ่ะพุธเนี่ยมันหมายถึงนักเรียนดาวพฤหัสบดีหมายถึงครูเอาเปรียบเทียบง่ายๆจะได้เข้าใจพุธหมายถึงการรับรู้ด้วยผัสสะยตนะหมายถึงดาวพุธคือตาหูจมูกลิ้นกายใจพอมีอะไรที่มากระทบกับตัวเราเราก็จะสัมผัสได้ทุกอย่างทำให้เราเกิดการรับรู้ดาวพุธคือดาวรับรู้ดาวแห่งการรับสารสื่อสารเข้าใจป่ะครับส่วนดาวพฤหัสบดีคือการเก็บเก็บประสบการณ์ดาวพฤหัสบดีคือการต่อยอดงอกเงย นะครับหมายถึง การต่อยอดสติปัญญาหมายถึงการเพาะปลูกสติปัญญาดาวพฤหัสบดีเนี่ยดังนั้นจึงหมายถึงความฉลาด ที่หมายถึงการ การรับรู้แล้วเก็บไม่ใช่ว่ารู้แล้วก็ปล่อยปละละเลยเรียกว่ารู้แต่หูซ้ายทะลุหูขวาลืมไปแล้วอันนั้นน่ะก็ไม่มีประโยชน์อะไรดังนั้นดาวพุธเป็นตัวรับสารเท่านั้นแต่ดาวพฤหัสบดีคือดาวเก็บดาวสะสมเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากราศีไม่ไม่ใช่มาจากธาตุดินในทางทักษะหมายถึงความมั่นคงก็หมายถึงการเก็บทัก ทักษะเป็นธาตุดินหมายถึงการเก็บนะครับ เก็บสะสมเก็บรวบรวมดาวพฤหัสบดีหมายถึงการรวบรวมมีอำนาจในการรวบรวมรวบรวมเก็บสะสมนะครับเรื่องของความรู้การศึกษาที่ได้มาจากดาวพุธคือรับรู้มาก่อนแล้วเก็บโอเคนะมันก็คือหมายถึงครูนั่นแหละครูก็หมายถึงว่าเคยผ่านเป็นนักเรียนมาก่อนพอจบได้ปริญญาได้ใบเกียรติบัตรประกอบอาชีพครูได้ก็ไปไปทำงานเป็นครูก็มาสอนเด็กต่อเห็นไหมครับก็คือพูดง่ายว่า พุธรับรู้เป็นเด็ก พอพฤหัสบดีคือการมี วุฒิมีการคิดมีการต่อยอดมีการ งอกเงยในประสบการณ์แล้วก็ถ่ายทอดออกมาดาวพฤหัสบดีก็คือดาวแห่งการถ่ายทอดออกมาอะไรทำนองนี้โอเคนะดังนั้นหมายถึงว่าภพวินาศคือการเรียนรู้การ แก้ไขสถานการณ์ดาวพฤหัสบดียังหมายถึงการบริหารการจัดการที่ดีด้วยพออยู่เรือนวินาศหมายความว่าถ้าไม่อยากให้มันพังหรืออยากให้มันจบสวยก็ต้องพยายามแก้ไขจัดการให้มันถูกที่ถูกทางแล้วรับรู้ให้ดีดาวพุธตกวินาศมันจะทำให้เป๋นิดนึงนะเพราะมันอยู่ในภพเสียหมายความว่าอาจจะรับรู้มาผิดการจัดการบริหารก็จะผิดพลาดได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นประด้วยก็หมายถึงมันกระท่อนกระแท่นมันไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดรอยร้าวรอยรั่วชนิดหนึ่งที่อย่างบางคนมีมีแววว่าฉันจะตกงานหรือเปล่าเพราะว่ามีข่าวแว่วมาว่าจะรีไทร์พนักงานออก แต่จะเป็นฉันหรือเปล่าเนี่ยแหละมันเริ่มละคนกรกฎต้องระมัดระวังเรื่องของการคิดการตัดสินใจการสื่อสารการพูดทุกอย่างมันอาจจะเป็นดาบสองคมทำให้เราอะตกงานได้เลยอันนี้หมายถึงยกตัวอย่างนะครับดังนั้นเนี่ยมันมีความล่อแร่อยู่นะนะครับเขาเรียกอะไรเหมือนกับ เอ่อความไม่เสถียรภาพที่ดีเท่าไหร่อ่ะเออต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ทีนี้ดาวพุธมาจากเจ้าเรือนสหชาคือการสื่อสารเหมือนกันไปตกเรือนวินาศก็คือถ้าเรื่องดีนะคือการสื่อสารจากคนต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษา แล้วดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนอริกับเรือนสุภะอริวินาศทุกอย่างมันจบได้จากการจัดการจากการบริหารเมื่อกี้บอกแล้วสุภะวินาศเนี่ยหมายถึงผู้ใหญ่คอยสนับสนุนเบื้องหลังแต่มันอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ได้ด้วยในบางคนแต่อย่าเหมารวมว่าผู้ใหญ่ไม่ดีทั้งหมดนะครับผู้ใหญ่เป็นผู้ช่วยเหลือที่เราจะรอดได้แต่จะมีคนที่ทำคือมีคนหนึ่งทำร้ายอีกคนหนึ่งเป็นคนช่วยมันคนละคนกันอย่าเหมารวมว่าผู้ใหญ่ไม่ดีทั้งหมดนะครับกรกฎเนี่ยบอกเลยว่าผู้ใหญ่เป็นอริเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยมักจะมีศัตรูเป็นผู้ใหญ่แต่ก็จะมีผู้ช่วยเหลือเป็นผู้ใหญ่เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยกรุณาทำความเข้าใจแยกให้ออกคำว่าผู้ใหญ่มีหลายแบบนะเช่นเจ้านายหัวหน้าผู้ที่เหนือเราทั้งหมดเหนือเนี่ยหมายถึงเหนือกว่าตำแหน่งก็ได้เหนือกว่าหมายถึงมีดีมากกว่าเรามีความมั่นคงมากกว่าเรารวยกว่าเราก็ได้ทั้งนั้นนะครับเป็นผู้สนับสนุนเราทั้งหมด นี่เขาเรียกว่าผู้ใหญ่ไม่ได้หมายถึงแค่คุณวัยวุฒิเฉยๆนะไม่ใช่จะเป็นทั้งคุณวุฒิทั้งความ มั่งมีกว่าเราทั้งความพร้อมทุกอย่าง ฉลาดกว่าเราทุกอย่างได้หมดครับเออเป็นผู้รู้มากกว่าเราเนี่ยได้หมดเลยนั่นคือเขาเรียกว่าผู้ใหญ่ที่ผมพูดไม่ได้หมายถึงผู้ใหญ่ที่ อายุมากกว่าเราเฉยๆไม่ใช่นะครับหมายถึงทุกอย่างที่เหนือกว่าเราทั้งหมดนะครับ ต่อไปดาวอังคารดวงที่สามเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่หกมิถุนายนหกแปดอังคารออกจากตำแหน่งกรกฎนานปีดีดักอยู่เนี่ย สามสี่ เดือนเนี่ยนะครับถอยหลังอยู่ที่เนี่ยมันก็ให้ผลร้ายของคนกรกฎพอเดินหน้าเข้าสู่เดือนการเงินก็ดีขึ้นละมาจากเจ้าเรือนกัมมะกับเจ้าเรือนปุตตะซึ่งเป็นเดือนที่ดีตกเดือนที่ดีอาจยินดีด้วยที่ดีด้วย กัมมะกระดุมพระกับปุตตะกระดุมพระแปลว่างานหรือการกระทำที่มีการลงทุนเกิดเงินอ่าแปลว่าใครอยากซื้อหวยในเบอร์ซื้อได้แต่มีทริคนิดหนึ่งดาวศุกร์เป็นประในเดือนกัมมะแปลว่าต้องให้คนอื่นหยิบให้ไม่ใช่ตัวเราครับอ่าแล้วตัวอย่างตัวเราเป็นอริด้วยในปีนี้ดังนั้นเราก็อย่าไปแล้วก็อย่าเล่นเยอะเพราะหนี้สินจะตามมาอย่างที่เคยพูดตั้งแต่แรกคำแรกเลยที่ว่าดาวจันทร์เป็นอรินะครับ ก็หมายความว่าหนี้สินคดีความดังนั้นเนี่ยหนี้สินระวังนะครับมันจะ ถ้าเล่นเยอะมันอาจจะเป็นหนี้เป็นสินได้นะครับอย่าไปลงทุนอะไรเสี่ยงจนเกินไปจำไว้ว่าอย่าเสี่ยงนะครับอะไรไม่เสี่ยงทำเลยแต่อะไรเสี่ยงอย่าทำนะครับการลงทุนนะอย่างอื่นทำได้ไม่เป็นไรแต่การลงทุนเนี่ยอย่าอย่าเสี่ยงอาทิตย์เข้าสู่ราศีมิถุนวันที่สิบห้ามิถุนายนหกแปดได้ตำแหน่งราชาโชคสิบห้ามิถุนายนถึงสิบ สี่กรกฎาคมนะครับ ดาวอาทิตย์มาเป็นราชาโชคในเดือนวินาศอาอย่างน้อยก็รอด กระดุมพระไปวินาศหมายถึงเป็นราชาโชคหมายถึงจะได้เงินรับเงินเก็บเงินได้จากต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้โดยไม่คาดฝันและดาวอาทิตย์เจอกระดาวพฤหัสบดีได้คู่มิตรใหญ่ในรอบสิบสองปีและกลุ่มกระดาวพุธด้วยซึ่งมันปังมากๆวันที่สิบห้ามิถุนายนถึงยี่สิบสองมิถุนายนอาจจะเป็นจังหวะที่สั้นนิดนึงแต่ดาวพุธตกเรือนตนุก็ยังดีก็ถือว่ายังไม่มีปัญหาอะไรก็หมายถึงสิบห้ารัวๆไปเลยจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนเนี่ยจะค่อนข้างดีมากๆหมายถึงว่าแต่ดีในรูปแบบอื่นรูปแบบที่หมายถึง ออนไลน์ต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนนะครับต่างต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมอันนี้จะดีนอกนั้นไม่ดีนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เข้าทางที่ถูกต้องนะครับไม่ได้แก้ดวงนะแต่ ทำที่ถูกต้องกับดวงชะตาคือสิ่งนั้นนะครับคือออนไลน์คือเบื้องหลังคือเอ่อ ต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษานะครับ ต่างแดนไปเนาะอ่ะโอเคถือว่ามีดีมากๆเลยในจุดนี้ต่อไปดาวพุธดวงสุดท้ายย้ายรอบสองเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนหกแปดดาวพุธเคลื่อนจากราศีกรกฎเนี่ย อ่าไม่ใช่มิถุนเข้ากรกฎใช่ปะครับไปเกาะกลุ่มกับดาวเกต ดาวพุธมาจากตำแหน่งวินาศกับตำแหน่งเอ่อ สาชาสาชามากลุ่มตัวแปลว่าเพื่อนกับสังคมเราวิ่งก็หาตัวเราแต่มีวินาศมาด้วยแปลว่า ระมัดระวังเลือกคบคนนะครับวิธีการแก้เพราะว่าอาจจะมาด้วยความปกปิดปิดบังคือมันมีเรื่องร้ายอ่ะมีเรื่องที่ไม่ดีพูดง่ายๆว่าปากประใสน้ำใจเชือดคอดูดีๆครับเพราะว่าเราอาจจะ คบคนผิดแล้วจะทำให้ชีวิตหายนะได้ตามชื่อภพเรือนวินาศนั่นเองครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ